จะเป็นสารที่มีประโยชน์ที่เราจะเอามาทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ที่เห็นเป็นสีเหลืองๆซึ่งปกติเราก็จะใช้ตัวไหมเหลือง มันจะมีไหมสีขาวกับสีเหลืองใช่ไหมคะตัวนี้เซลิซินจะมีกรดอะมิโนที่มีประโยชน์เยอะ สีเหลืองเนี่ยจะเป็นสีเหลืองของโปรตีนไหมเลย เป็นสีเหลืองจากธรรมชาติแน่นอนไม่ได้เติมสีสันอะไรเข้าไปเลยนะคะ
เกะกะบอลนะครับ
ก็คือสามารถใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะมีสองส่วนอันนี้ตัวอย่างก็คือจะเป็นเส้นไหมที่เขายังไม่ลอกกาวตัวนี้ ถ้าลอกกาวแล้วมันจะเริ่มนิ่มๆขึ้น เดี๋ยวก็จะเห็นว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่กำลังต้มไหมเพื่อลอกกาวนะคะ โดยวิธีการลอกกาวจริงๆมีหลายแบบ ถ้าชาวบ้านทำชาวบ้านก็จะใช้แบบด่างลอกกาวเนาะด่างจะเป็นด่างธรรมชาติในเถ้าอะไรเงี้ยลอกกาวลอกโปรตีนเนี่ยทิ้งก่อนที่จะเอามาทำเป็นย้อมสีทอผ้าไหมไป แต่นี่เราจะลอกกาวใช้หม้อแรงดันเพื่อที่เราจะเอาโปรตีนน้ำสีเหลืองๆนี่แหละค่ะ เป็นน้ำโปรตีนไหมมาใส่ในสบู่ของเรานะคะ ฉะนั้นตัวน้ำตัวนี้ใช้หม้อแรงดันไม่ได้ใช้สารอะไร ก็คือสามารถเอาไปใช้ได้ คือโปรตีนไหมสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ จริงๆต่อไปก็ระหว่างที่เรารอตัวน้ำโปรตีนไหมที่เราจะเอามาใส่ในทำสบู่อะค่ะ เราก็จะมาแนะนำส่วนประกอบก่อนแล้วกันเนาะส่วนประกอบที่ทำให้เราได้สบู่ก้อนหนึ่งมาใช้ก็จะมีในส่วนของตรงนี้ก็คือตัวกรีเซอรีนหรือว่าเบสสบู่ ถ้าในตามท้องตลาดน่าจะเคยเห็นว่ามันจะมีทั้งแบบใสแบบขุ่นตัวนี้เบสสบู่คืออะไร คือส่วนประกอบของไขมันหรือน้ำมันนะคะกับด่างที่ถ้าเกิดตามโรงงานเนี่ยเขาก็จะผสมในปริมาณเยอะๆแล้วก็ผลิตมาเป็นสบู่โรงงาน แต่นี่ก็เป็นกลีเซอรีนเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบเบสสำเร็จที่ยังไม่ได้ใส่เหมือนคุณค่าค่ะ คือเป็นการเอาน้ำมันกับด่างมารวมกัน แล้วก็เกิดเป็นเซตตัวเป็นตัวก้อนสบู่ที่มันมีฟองไว้ชำระล้างทำความสะอาด ตรงนี้เราก็เลือกเกรดที่มันมีส่วนผสมของน้ำมันที่เป็นแบบจากธรรมชาติไม่ใช่น้ำมันสัตว์อะค่ะ มาเนาะแล้วก็ผสมกับด่าง ซึ่งสามารถเอาไปใช้ได้เลย โดยที่เราจะเติมพวกสารสำคัญต่างๆ อีกไม่เกิน 10% ซึ่งวันนี้ก็จะเติมโปรตีนไหมประมาณ 10% นะคะ ที่ทุกคนจะได้กลับไป ที่ไม่เติมเยอะ สมมติว่าเราอยากได้คุณค่าเยอะเราเติมเลยได้ไหม 50% สบู่มันก็จะไม่เซ็ตตัวเป็นก้อน มันก็จะเป็นแบบเละๆบางทีบางท่านเคยซื้อสบู่แล้วก็ไปใช้แล้วฟอกไปสักแป๊บนึงมันก็จะเริ่มแบบสบู่เละๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยจะมีตัวกลีเซอรีนแบบใส คือแบบขุ่นบางท่านคงเคยเห็นอย่างสบู่บางยี่ห้อก็คือเป็นแบบขุ่นตรงนั้นอ่ะจะเกรดต่ำกว่าแบบใสนะคะ แบบขุ่นก็จะมีการเติมสารเพื่อทำให้มันขุ่นขึ้นมา แล้วก็คือใช้ราคามันก็จะถูกลงกว่าตัวแบ ใสแบบใสจะแพงกว่านะคะน่าจะเคยเห็นสบู่บางยี่ห้อที่เป็นแบบใสจะแพงกว่านะคะวันนี้เราก็ใช้เกรดดีแล้วก็ส่วนผสมถัดมาก็จริงๆก็คือจะเป็นหาง่ายๆตามบ้านก็คือน้ำผึ้งเพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยมันบำรุงผิวแล้วเราใส่เพิ่มไปเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะคะถัดไปก็คือจะเป็นน้ำหอมวันนี้เลือกน้ำหอมกลิ่นนมข้าวมาค่ะก็คือลองดมดูนะคะใครชอบไม่ชอบยังไงอย่างเงี้ยสามารถเติมได้แต่เราจะไม่เติมปริมาณมากจนเกินไปเพราะว่าสบู่เราก็จะไม่แข็งตัวนะคะวันนี้ เราเอาแบบ สำเร็จก็คือเหมือนกับว่าถ้าทุกท่านมาทำตามกระบวนการเราเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถเราให้เป็นพิมพ์อย่างนี้นะคะก็จะได้ถือไปเลยมันอาจจะยังไม่เซ็ตตัวแข็งแต่ก็สามารถถือกลับบ้านไปเลยเผื่อบางท่านรีบไปใช้เวลาอยู่การอยู่กับเราแค่ประมาณสัก 15-20 นาทีก็จะได้กลับไปนะคะกลับไปค่อยไปแกะอีกทีนะคะ คราวนี้เดี๋ยวตรงนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าไหมพออยู่ในหม้อแรงดันแล้วพอมันเริ่มเดือดมันก็จะมีความแรงดันออกมาเพื่อไปสกัดเอาตัวโปรตีนอันนี้สามารถจับดูได้นะคะส่งไปมันจะแข็งแข็งสากๆอันนี้ลอกออกแล้วในระดับหนึ่งก็คือมันจะนิ่มขึ้นมาแต่ยังลอกไม่หมดหรอกค่ะแต่ว่าก็คือตัวโปรตีนเนี่ยมันออกไปแล้วจริงๆจะต้องลอกจนมันขาวอะค่ะเขาถึงสามารถเอาไปย้อมสีแล้วก็ทำผ้าไหมได้นะคะ ยังไม่มีกลิ่นแต่ว่าเดี๋ยวใครเดี๋ยวตัวน้ำโปรตีนใหม่หลังจากที่มีแรงดันตรงนี้เดี๋ยวกลิ่นมันจะเดี๋ยวกลิ่นได้กลิ่นอยู่ทุกคนจะได้กลิ่นนี่คือกลิ่นไหมกลิ่นดินกลิ่นไหม โทษแล้วเนาะต้องระวังมันจะมีแบบว่าแรงดันก็เราก็จะจับเวลาให้มันแบบว่าได้ตัวโปรตีนไหมออกมานะคะเสร็จแล้วเนี่ยแหละจะเป็นส่วนประกอบที่เราจะ ทำกันนะคะอันนี้ลงทะเบียนกันครบทุกท่านแล้วใช่ไหมคะเลย ดูซิว่าเรามีแก้วพอสำหรับ แต่ละท่านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่งั้นก็จะได้เตรียมเอามาชั่ง เดี๋ยวพี่ไปแจกลง อันนี้ก็เป็นสบู่โปรตีนใหม่ซึ่งปกติก็คือแล้วแต่ที่นะคะอย่างที่ ก็จะขายตั้งแต่ก้อนละแบบว่าเป็นก้อนละ100 ถึง 150บ้างอะไรอย่างนี้นะคะถ้าทุกท่านน่าจะเคยเห็นโปรตีนไหมแต่ละที่ บางที่ที่เขาไม่ได้เป็นคนทำไหมเขาก็จะไม่ใช้จากตัวเส้นไหมนะคะเขาก็จะถามว่ารังไหมใช้ได้ไหมตัวรังไหมก็ใช้ได้นะคะก็คือเอาตัวรังไหมนี่แหละมาตุ๋นเอาน้ำโปรตีนแต่ว่าถ้าเราใช้ตัวรังไหมเนี่ยเสร็จแล้วรังก็คือจะไม่สามารถทอมาเป็นเส้นใยถูกไหมคะก็จะทิ้งรังไปแต่ว่าตัวเนี้ยก็คือสามารถเอาตัวนี้ไปลอกกาวเพิ่มแล้วก็ไปทอเป็นผ้าไหมได้ชาวบ้านเอาไปทอได้นะคะ นะคะ ให้ พิธีกรรูปหล่อ
ทดสอบ ครับผม
เล่าต่อ
ครับมันก็จะมีไหมกลางนะครับ แล้วก็ไหมน้อยที่เป็นแบบไหมเส้นเล็กๆนะครับ ที่ใช้ในการทอผ้าไหมนะครับ อันนี้ก็คือเราจะเอาไหมลืบที่เลี้ยงแบบ ชาวบ้านนะครับ ไม่เลี้ยงแบบสารเคมีนะครับ ถ้าเลี้ยงสารเคมีเนี่ยถ้าเราเอาตัวนี้มาใช้นะครับ สารเคมีที่มัน เกาะอยู่กับเส้นไหมนะครับ ก็จะเข้าสู่ร่างกายของเรานะครับ โดยส่วนใหญ่ถ้า ชาวบ้านเลี้ยงนะครับ เราชาวบ้านก็จะมีการโรยปูนขาวในการเลี้ยงไหมถูกไหมครับ เพราะว่าป้องกันแมลงต่างๆ ที่จะเข้าไปกินหรือว่าไปทำร้ายในตัวไหมนะครับตอนนี้ก็คือชาวบ้านก็จะโรยปูนขาวนะครับตอนนี้คือเราก็ไม่อยากใช้แบบ ชุมชนไหนที่โรยปูนขาวนะครับ ก็จะมีบางชุมชนที่เขาเลี้ยงแบบธรรมชาติหรือเลี้ยงอินทรีย์นะครับ เราก็จะเอาไหมลืบนะครับ ที่ชาวบ้านเขาสาวแบบพื้นบ้านนะครับ เอามาเพื่อมาสกัดนะครับ ตอนนี้วิธีการสกัดของเรานะครับ ก็คือการต้มโดยหม้อแรงดันนะครับ อัตราส่วนก็คือ1 ต่อ 1นะครับ ไหม1ขีดต่อน้ำสะอาด1ลิตรนะครับ อันนี้คืออัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับ หลังจากที่เราต้มถ้าเป็นหม้อแรงดันนะครับ โดยใช้ ไฟปกตินะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะครับ ในการสกัดหรือการต้มนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ โดยถ้าเป็นหม้อแรงดันนะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือโดยทั่วไปที่ชาวบ้านหรือชุมชนใช้ก็คือแบบต้มให้อันนี้เปื่อยไปทั้งหมดก็มีนะครับ เอาลังไปหรือว่าเส้นเอาไปต้มนานๆนะครับ อันนี้อาจจะเป็นวันเลยนะครับ เส้นมันก็จะเปื่อยนะครับ ออกมารวมกันทั้งหมดทั้ง ตัวที่เป็น เซริซินแล้วก็ไฟโบอินนะครับ แต่หลักๆเราอยากขายตัวที่เป็นเซริซินที่เป็นตัวกาวมันนะครับ ตัวที่มัน เคลือบผิวอยู่นะครับ มันจะเป็นแข็งๆก็คือกาวที่มันเคลือบนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมขอเวลาอีกประมาณสัก 5 นาทีนะครับ ให้มันแบบแรงดันแบบเต็มที่นะครับ แรงดันเต็มที่ก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับ แล้วก็จะมีตัว อีกองค์ประกอบหนึ่งนะครับ ที่เราใช้ก็คืออย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ก็คือเบสสบู่หรือว่ากรีซลีนหรือว่าหัวสบู่นะครับ ตามเป็นพิมพ์พลาสติกก็คือทุกคนพอทำเสร็จแล้วก็จะได้ไป1ชิ้นนะครับ แต่นี้ชุดแรกนะครับ ผมอาจจะคิดว่า มันอาจจะไม่ได้ชิ้นนี้ไปนะครับ เนื่องจากว่ามันจะยังเย็นตัวไม่ทันนะครับ ผมอาจจะมอบตัวแบบนี้ให้ก่อน นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวที่ผมทำมาแล้วนะครับ ปริมาณจะต่างกัน อันนี้ จะได้70 กรัมนะครับ ก้อนนี้80นะครับ ก้อนใหญ่90นะครับ ขึ้นอยู่กับดวง
ถือไว้ชุดแรกที่มา
ช่วงแรกนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่ได้เตรียมมาไว้ให้ ผมกะว่าอยากทำไว้ให้ก่อนนะครับพอดีทำไม่ทันนะครับ ก็เลยกล่าวว่าถ้าชุดแรกนะครับ ถ้าใครทำผมก็จะขอเก็บไว้ก่อน เพื่อเอาไว้ให้ชุดที่2เขาเข้ามานะครับ ชุดแรกผม จะเอาของที่ผมมานะครับ ให้ก่อนนะครับ การทำเริ่มแรกอย่างที่บอกนะครับเรามี วัสดุหรือว่าอุปกรณ์ที่จะทำอยู่2ตัวแล้วก็คือตัวที่เป็นเส้นไหมสกัดเอาโปรตีนนะครับออกมา2ก็คือ ตัวเบสสบู่ที่เราจะ มาต้มมาผ่านความร้อนให้ อันนี้เขาเรียกว่าของแข็งกลายเป็นของเหลวนะครับโดยใช้ภาชนะแก้ว นะครับแก้วตัวนี้นะครับวางบนเตา นะครับแล้วก็ปล่อยให้มันละลาย นะครับ ถ้าตัวนี้นะครับอันนี้ผมหั่นมาให้แล้วนะครับถ้ามันละลายเสร็จนะครับเราก็จะมาเติมส่วนผสมนะครับก็คือ น้ำโปรตีนไหมนะครับ แล้วก็ตัวที่2อีกก็คือตัวที่เป็นน้ำผึ้งโดยส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นสบู่ธรรมชาตินะครับเขาจะใส่น้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นอะไรครับ เพิ่มความชุ่มชื้นนะให้กับผิวนะครับ ตัวถัดมาอีกตัวนึงก็คือตัวน้ำหอมนะครับตัวน้ำหอมเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าใครชอบหรือไม่ชอบนะครับบางคนไม่ชอบก็ไม่ใส่นะครับมันจะมีกลิ่นของไหมอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นสบู่โปรตีนไหมนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบกลิ่นน้ำนมข้าวนะครับก็ใส่กลิ่นอื่นเข้ามาก็ได้นะครับอันนี้คือตัวน้ำหอมนะครับเราก็จะมีในส่วนของ ตัวที่เข้ามาเติมแค่4อย่างนะครับ4อย่างเองนะครับมีกลีเซอรีน มีน้ำโปรตีนไหม มีน้ำหอมแล้วก็มีน้ำผึ้งนะครับแค่นั้นเองแต่ถ้าใครอยากมีความขาวก็ไปเติมอะไร วิตามิน E หรือกลูต้าเข้ามานะครับอันนี้ก็ผสมได้ในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับ ผมว่าน่าจะพอได้ อีกหน่อยไหม อันนั้นมันต้องกรีดแบบเรียกว่าอะไรแรงดันมันเป็นหม้อแรงดันก็คือความร้อนที่มันอยู่ข้างในนะครับมันก็จะไม่ออกนะครับ นะครับกลิ่นก็จะหอมๆอยู่นะครับ นะครับ มันจะเป็นน้ำเหลืองโอเคเพราะว่าจะเอา ลงก่อน วางดู นะครับอันนี้ มันร้อนนะพี่ นะครับมันจะร้อนมากนะครับอุณหภูมิก็ มากกว่า200นะครับ อันนี้เดี๋ยวรอสักครู่เพื่อให้เราสามารถเปิดหม้อแรงดันได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของน้ำที่มันอยู่ข้างในนะครับ โอเคนะครับคราวนี้ ผมกล่าวในส่วนของอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับอุปกรณ์หลักๆเนี่ยในบ้านเรามีนะครับอย่างหม้อถ้าเป็นหม้อแรงดันนะครับเราอาจจะหาซื้อทั่วไป มันจะขึ้นอยู่ตามลิตรนะครับมันจะมี3ลิตร5ลิตรนะครับโดยพื้นฐานก็อยู่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับตัวถัดมานะครับเหยือกนะครับที่เราจะใช้ก็คือไว้ใช้ตวงนะครับใช้ตวงหรือใช้คนนะครับในอัตราส่วนที่เราสมมติถ้าเราทำเป็นกิโลนะครับมันก็ต้องใช้อัตราส่วนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องเป็นเหยือกที่ขนาดเป็นลิตรหนึ่งหรือ2ลิตรเพราะว่าถ้าเราต้มทีนึงเป็น เป็นกิโลหรือว่าเป็น1 ลิตรนะมันก็จะค่อนข้างเยอะครับพอเราเติมตัวนี้เสร็จเติมน้ำโปรตีนไหมเสร็จมันก็จะ เต็มเหยือกนะครับมีเหยือกมีอะไรมีอาจจะมีแท่งคนมีช้อนนะครับมีช้อนเป็นอุปกรณ์พื้นฐานแบบง่ายนะครับ อันนี้ในที่นี้คือผมจะใช้แบบเป็นแก้วนะครับเนื่องจากว่าเรา
เวิร์กช็อปเล็กๆนะคะคนละ
จะสาธิตแล้วก็ให้ทำเสร็จแล้วก็สามารถเอากลับได้นะฮะแต่ถ้าอุณหภูมิอย่างเงี้ยนะครับการที่มันจะเซตตัวมันจะค่อนข้างช้าเนื่องจากว่ามันร้อนนะครับโดยส่วนใหญ่เราก็จะทำในห้องแอร์เนื่องจากว่า เทเสร็จประมาณ10ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับมันก็จะเซตตัวเลยนะครับแต่อันนี้ ให้ได้มาตรฐานเท่ากันหมดนะครับทุกท่านเราจะชั่งเท่าไหร่
60
60 กรัมนะครับ 60 กรัมเพื่ออีก
เพราะว่าพิมพ์นี้มันใช่
10 กรัมเนี่ยจะเป็นในส่วนของ
ค่ะ
น้ำโปรตีนใหม่นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมหรือ น้ำผึ้งนะครับมันก็จะได้สบู่70 กรัมพอดีนะครับ เดี๋ยวให้พี่จูนชั่งก็ได้นะครับเดี๋ยวให้พี่จูนชั่งให้ก็ได้นะครับจะได้เร็วหรือว่า จะให้พี่ๆเขามาชั่งเอง นะครับ เดี๋ยวเราจะชั่งนะครับแล้วก็ ให้กับแต่ละท่านนะครับคนละแก้วนะครับคนละแก้วโดยที่60 กรัมนะครับกรัมใส่เลยนะครับ โอเคมันก็จะติดข้างบนอยู่แล้วนะครับเอาแก้วนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมได้แล้วนะครับที่เป็นน้ำโปรตีนไหมนะครับทุกท่าน มาชมตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือ น้ำที่เราสกัด นะครับมันก็จะออกเป็นสีเหลืองเนี่ย เหลืองเข้มเหลืองไม่เข้มก็ขึ้นอยู่กับเส้นไหมนะครับเส้นไหมตั้งต้นที่เราเอามาต้มหรือมาสกัดนะครับเพราะบางที เส้นไหมบางทีมันอาจจะสีอ่อนนะครับพอสีอ่อนปุ๊บเนี่ย
ใช้กี่กรัมเนี่ย
60 ค่ะพิมพ์นี้มัน
เรา มาต้มนะครับมันก็จะ
ได้สูงสุด70
ไม่ดี
70
ใช่แต่ว่าเราต้องใส่
พี่
เรา
น้ำด้วยพี่เจ
เจ
ใส่น้ำของโปรตีนเท่าไหร่
ค่ะใส่คือต้องใส่ไม่เกิน
เราจะใช้เตาเนี้ย
10%ก็คือใส่ไม่เกิน 6 ml ค่ะเพราะอันนี้ใช้ 60
นะครับ ห้ามอะไรพี่ร้อน
ก็คือใส่ไม่เกิน6ก็คือ
10 ตอน
ไอไม่เกิน 10%อย่างเช่น100ก็ไม่ใส่ไม่เกิน10 อย่างเงี้ยค่ะแต่อันเนี้ยเขาชั่ง60เราก็ใส่ไม่เกิน6
โอเค
6เดี๋ยวเราจะใช้ตัว dropper บีบมันไม่เกิน2บีบไปแล้วค่ะใช่
อืม
นะครับ
แล้ว
เส้นไหมค่ะ
ไอ้ส่วนโปรตีนนี่จะใส่ตอนไหน
ก็เดี๋ยวใส่ตอนที่ละลาย
โปรตีนเดี๋ยว
ตอนที่
นะครับ
ละลายตรงนี้ก่อน
ละลาย
ตอนนี้นะครับ
ใช่
เนื่องจากว่าเรามีพื้นที่ค่อนข้าง จำกัดนะครับผมจะพี่เจถอดปลั๊กก่อน มันจะได้ม้วนหัวไปง่าย ผมจะปากกันดูก็ได้ไฟขึ้นยังครับไฟติดไหม
เปิดยังอ่ะยังไม่ได้เปิด
ไม่ต้องจุดอ๋อยังไม่เปิดใช่ไหมครับขอโทษทีครับ ขึ้นไหม
ขึ้นแล้ว
เอาแค่ไฟอ่อนก่อนนะครับ
เราต้อง ละลายกลีโซลีนก่อน
ไฟอ่อนก่อน
ละลายในส่วนของกลีเซอรีน
ปกติผมก็จะใช้
แล้วโปรตีน
นะครับ
ลายแล้วก็อันนี้ค่อยไปเติม
ใส่ไปกี่เปอร์เซ็นต์
ทำทั้งคู่ก็ได้ค่ะได้ครบ 2ก้อนต่อ
ก็เดี๋ยวอาจารย์จะนั่นอีก
อันนี้นะครับการสาธิตครั้งนี้นะครับเราใส่ กลีเซอรีนหรือว่าเบสสบู่เนี่ยเข้าไป60 กรัมนะครับเนื่องจากว่า ภาชนะของเราเนี่ยนะครับมันเป็นแค่แก้วนะครับแต่โดยปกติที่พวกผมทำเนี่ยก็จะใช้ในส่วนของที่เป็นหม้อเลยนะครับเป็นหม้อสแตนเลสนะครับเราต้มกลีเซอรีนไปเนี่ยประมาณกิโลนึงก็ได้หรือ2 กิโลก็ขึ้นอยู่กับหม้อของเรานะครับแล้วก็ต้ม
ที่เราทำเป็นเซตของใครของมันก่อนเ
ใช่ครับผม
อันนี้
ถูกครับ
ป็นหลักการสาธิต
ทำเวิร์กช็อปเล็กๆจะได้ทุกคนแต่ปกติถ้าทำเองก็อาจจะทำเป็นกิโลทำหม้อ
ครับผม
โทษทีนะครับ
ใหญ่ได้เลย
ซูมได้เลยครับผม
ด้านนี้ได้อีก 2 แก้ว
นะครับ ฝั่งนู้นอีก2 แก้วนะครับ
มันจะมีปัญหาคนจับจะร้อน
มันพอทนได้อยู่ค่ะ
ได้ครับผม
พอ
ได้ค่ะเพราะ
เพราะว่า
ทนได้
ว่า
ได้ครับผมอันนี้ผมเอาไปใช้กับนักเรียนนักเรียนเขาก็ทำได้
เวิร์กช็อปเด็กๆนักเรียนค่ะ
อ๋อโอเค
นะครับไม่ถือว่าร้อนมาก
ความร้อน ไม่มาก
ปริมาณ
ใช่ครับผม
เพราะมันจะต้องละลายแต่ไม่เดือดอะค่ะ
พอให้กลีเซอรีนมันละลาย
ถูกต้องครับผม
เพราะว่าแค่ละลาย
เราแค่ให้กลีเซอรีนละลายนะครับ
กี่นาทีเนี่ย
เสร็จแล้วก็ยก
ไม่
ใจเย็นๆครับใจเย็น
อันนั้นมัน
มันเคยเป็น
เตามันร้อนอยู่แล้ว
เตามันร้อน
ร้อนอยู่แล้ว
นะครับ
อยู่แล้ว
ค่ะคือเราตุ๋นอันนี้ไง
คือเราไม่อยากให้มันแบบ
ฝั่งนี้ได้อีก 2 แก้วนะคะ
อะไรครับ
อันนั้นเตามันร้อนอยู่แล้วนะครับ
เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยน
อันนี้ของ
อันนี้ยังไม่มีวี่แวว
ของ
เพราะว่าเตาเราเพิ่งเปิดนะครับใจเย็นนะครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้กำลังสาธิตการทำ สบู่
แป๊บหนึ่งนะครับ
นะฮะ
อันนี้ยังไม่ละลายเลย
คือ
ครับ
ใส่กลีเซอรีนไป
เดี๋ยวใจเย็นนะครับ
ในหนึ่งแก้วเนี่ยเราใส่กลีเซอรีนไป 60 กรัม
ถ้าเราไฟแรงเกินไปมันจะไหม้ แล้วก็เวลานั้นสบู่มันจะเดือดแล้วมันจะมีฟองอากาศเกิดขึ้น
พี่จุนให้พี่เจนอยู่ตรงนั้นพี่จุนมา
ทำให้สบู่เรามันไม่สวยมันก็จะมีฟองอากาศนะคะ
ตรงหม้อตรงนี้ นะครับ
ต้องคนใช่ไหม
ระวัง
เราต้องบางทีเราก็
ต้องตรงนี้ก็ได้
แก้วมาตั้งนี้เลยครับเอาแก้วมาตั้งนี้ครับ
จะมีปัญหาเรื่องมีฟองแล้วเราต้องไล่ฟองออกเพื่อความ
ตรงนี้
ได้อีกแก้วหนึ่งค่ะ
สวยงามอีก
ตอนเติมจะได้ง่าย
ต้องคอยคนใช่ไหมเพื่อไม่ให้มีฟอง
อันนี้ได้อีกใบหนึ่งค่ะ
ก็คือคนให้มันหลอมได้เร็วขึ้นนะคะความร้อนกระจายได้ดีขึ้น
อันนี้พอดีเตาเพิ่งเปิดค่ะมันก็เลย
อันนี้เพิ่งเปิดใจเย็นครับไม่ต้องใจร้อนนะครับ
อันนี้เตามันร้อนอยู่แล้ว
ใจเย็น นะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับลูกเดี๋ยวรอก่อน
ไม่ทำไมไม่เปลี่ยนฝั่งกัน
อันนี้เป็นแม่พิมพ์
นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวได้วางไม่ต้องกลัวนะครับ
ที่พี่
ไม่ต้องไปคนมันฮะถ้าคนเดี๋ยวมันจะเกิดฟอง
อันนี้ อัตราส่วนของโปรตีนตรงนี้เนี่ย
นะครับเราปล่อยให้มันละลาย
ค่ะ
น้องจะใส่เข้าไปโดยใช้เครื่องมืออะไรวัด
เองก็ได้
อันนี้ค่ะจะเป็น dropper มันประมาณ
เดี๋ยวสักพักมันก็
เป็น dropper
6ก็คือใช่ค่ะ
เพราะว่าเราปริมาณ
เพราะว่าเราทำเวิร์กช็อปจริงๆก็ชั่งตวงวัดแหละค่ะแต่อันนี้มาตรงนี้ง่ายๆก็6ก็คือ2บีบอะค่ะ3 ml ใช่ค่ะก็จะเป็น
สองบีบ สองบีบต่อหนึ่งแก้ว
ค่ะใช่เพราะแก้วหนึ่งมันมี60ก็คือเราเอาไม่เกิน
โอเค
10%ก็ไม่
โปรตีนนี้ใส่ลงไปในนี้เพื่ออะไร
ก็คือเพิ่มคุณสมบัติของสบู่ค่ะคือสบู่มันเป็นสบู่ชำระล้างธรรมดาแต่ว่าพอมีโปรตีนใหม่มันก็จะมีสารที่บำรุงเพราะว่าโปรตีนใหม่มันมีกรดอะมิโนบำรุงผิวลดการอักเสบอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นการบำรุงผิว
โอเคครับท่านผู้ชมครับ
เรา
แล้วในส่วนของน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งอย่างนี้อยู่แล้วน้ำผึ้งก็คือเหมือนแก้อักเสบอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็น
น้ำผึ้งใส่ไปเยอะไหม
โปรตีนง่ายๆใส่คืออันนี้จะใส่ประมาณแค่ประมาณ3 หยดอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นอัตราส่วนที่ใส่ไม่เกินตัวโปรตีนใหม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราใช้เป็นการบีบอย่างนี้เอานะคะเพราะว่าน้ำผึ้งเป็นโปรตีนจากธรรมชาติที่หาง่ายแล้วก็บำรุงผิวแต่ว่าถ้าเราแบบคิดว่ามันหาง่ายแล้วใส่เยอะมันก็ทำให้สบู่เราเสียคุณสมบัติเราก็ใส่แค่เพิ่มคุณสมบัติค่ะ
โอเคครับ
โอเคตอนนี้ก็เริ่มละลายนะครับชุดแรกอาจจะยังไม่ลงตัวนะครับต้องรอชุดที่2ชุดที่3นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เรา
ใส่ไหมก่อนนะคะ
วางวัสดุอุปกรณ์อาจจะยังไม่ลงตัวนะครับ เริ่มแล้วนะครับ
ละลายละลาย
อันนี้หมดแล้ว
บางจุด
อ๋อเหลือนิดหน่อย
อ๋อเหรอ
ครับ พอใกล้หมดแล้วก็ลองเขี่ยๆนิดหน่อยนะครับเขี่ยๆนิดหน่อย
อ๋อหมดแล้วค่ะ
มือก็ไม่เยอะใช้นิดเดียวเอง
ค่ะใช่นิดเดียวค่ะเพราะไม่งั้นมันก็
ใช้นิดเดียวนะครับเพราะว่า
ในส่วนของโปรตีนอ่ะ
จะไปเสียคน ใช่ค่ะ
โปรตีนถ้าสมมติว่า 1 กิโลเนี่ยนะครับเราก็จะเติมประมาณ50
โอเคไปตรงนู้นเลย เดี๋ยวนะคะ
ml
จะเอาไว้
นะครับ
อ๋อ
50 ml
เอามาตวง
อันนี้ใช้การบีบเลยนะคะสองบีบค่ะ
สองบีบ
บีบก่อนนะครับบีบแล้วก็
ค่ะบีบ บีบ
บีบแล้วก็ปล่อย
บีบดูดขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
สองบีบ
ครับแล้วก็ปล่อยลงไป
บีบมันไม่มันจะ
อันนี้มันแค่2 ml
ใช่ก็บีบให้มันเต็มอะค่ะ
ก็บีบใหม่ก็ได้ครับสองทีก็ได้ครับ
ขอบีบให้เต็มหลอดเลย
ไม่ก็
ครับ
มันจะประมาณ3อะค่ะคืออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอเต็มหลอดเสร็จ
คนเลยนะคะ
หมดเลยแค่นี้อ๋อ
เดี๋ยวแล้วอีก 3
แล้วฝั่งนู้นให้น้องแหนช่วยเติมน้ำผึ้ง
ก็เป็น6 นะคะ
ทำไมใส่
เติมน้ำผึ้งกับ
สองบีบค่ะถึงเป็น6เพราะว่านี้ 0.3หนู
อ๋อ
ครับผม
อ๋อสองบีบ
บอกค่ะ
ต้องสอง
ใช่
เป็นหก
ครั้งนะครับ
แต่ถ้าใครบีบ
สองครั้ง
เล็กกว่าหนูทีละ2ก็อาจจะต้อง3ครั้งเพราะ
ครับ สองก็ต้องบีบสามครั้ง
ว่ามัน6
มีผลยังไงถ้าเราใส่มากใส่น้อย
ปริมาณก็คือได้เป็นโปรตีนเข้มข้นไม่เข้มข้นอย่างเงี้ยค่ะใช่แตกต่างกันแต่ถ้าใส่เยอะอะสบู่เละแต่ใส่ยังไงเขาบอกว่าห้ามเกินกี่เปอร์เซ็นต์
แล้ว
หมดแล้วมาใส่สองบีบ
มาตรงนี้เลย
มาบีบเลยครับ
โทษนะคะ
จากสบู่เรา
แนเตรียม
เนี่ยคนนี้เดินบางนี้แล้วครับให้เขาบีบ
ทางนี้ได้นะ
บีบเองเลยครับ
ค่ะ
ต้องบีบเอง
ใช่
บีบเยอะๆบีบแรงๆ
ฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้ ของใครที่ยังไม่ได้ใส่
อีกบีบหนึ่ง
เอาใส่ค่ะ
แล้วเราต้องเคาะให้
โอเคครับ
ลองดู
มันเหมือนขนมไหมคะให้มันฟองมัน
ถ้าไม่ถนัดก็บีบเล็กแล้วก็3บีบก็ได้ค่ะเป็นทีละ2ก็ได้
โอเค
โอ้ยพูด
อ๋อแค่นี้เอง
เดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวลองชิมก่อน
ค่ะแล้วก็
แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือตอนนี้จะคนไปเรื่อยๆ
อีกอันนึงค่ะ
ครับ
ต้องคนให้เข้าไปเรื่อยๆยังไงครับ
ค่ะใช่เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่เข้ากันแล้วมันจะ
อ้าวนั่นเขาเทแล้วใส่น้ำผึ้งยังครับเนี่ย
ค่ะ ใส่แล้วเดี๋ยว
ใส่น้ำผึ้งเสร็จแล้วก็เทเลย
ใช่แล้วคนที่คน
ถ้าแห้งไม่ทันเอากลับบ้านเลยนะครับ
ใช่ถ้าแห้ง
ได้ครับพยายาม
ถ้าแห้งทานอยากได้ของตัวเองก็ได้เลยนะคะ
โอเคครับ นี่ครับคือ
ถ้าใครอยากได้ของตัวเองก็
ผู้เข้าร่วมงานนะ
รอก่อนนะครับ
ทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องวิธีการทำสบู่นะครับท่านผู้ชมครับ
เข้าไปเดินช้อปปิ้ง ซื้อของก่อนแล้วค่อยกลับมาเอานะครับ
แล้วเดี๋ยวเขียนโน้ตให้ค่ะว่าเป็นของใคร
ถ้าอยากได้ของตัวเองก็ต้องวนกลับมาอีก
ครับผม
หรือถ้าจะร้อนก็ก้อน
อันนี้ได้แล้วยกไปเลยระวังด้วยนะครับตอนยกไปนะครับบอก
พี่ครับมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากตำบลบ้านใหม่ตอนเราถือไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับตอนยกด้วยร้อน
ตำบลบ้านใหม่ อยากเรียนรู้ โอเคครับ
นะครับ
จะได้ไปเปิดโรงงานตัวเอง
ใช่ครับ
ครับโอเคครับ
เกี่ยๆนิดนึงนะครับ ท่านใดสนใจนะครับด้านบนนะครับเรามีกิจกรรมการทำสบู่โปรตีนไหมนะครับเรียนเชิญนะครับลงทะเบียนแล้วก็รอคิวนะครับเข้าร่วมการทำกิจกรรมได้นะครับด้าน
โทษทีครับ
ค่ะเดี๋ยวเอาออกเลยค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมัน
บนนะครับ
กำลังจะได้แล้ว
จะร้อนเกิน
ถ้าคนหมดแล้วไปใส่สองบีบครับ
ครับผม
แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง
มาวางเลยนะครับ
ได้ค่ะเทลง
อันนี้หลอมแล้วใช่ไหม
ถ้ามันให้มันเข้ากันเรียบร้อยถ้ามันมีเศษอะสองขนาดนี้ก็ได้ค่ะคือ
ตอนนี้เป็นกาแฟนะครับสบู่กาแฟก็คือ
ก็ให้มันถึงเศษด้านบนใช่
ตอนที่เราเติมโปรตีนใหม่ใช่ไหมเราก็เปลี่ยนมา
เป็นไงครับ ใกล้แล้วพี่รอใจเย็นนิดนึง
ใส่ กากกาแฟแทนแค่นั้นเองนะครับ
สองบีบ สองบีบยัง
สองบีบแล้วครับ
โอเคคนสิครับพี่คน
คนให้มันเข้ากันนะครับคนแล้วก็เทใส่พิมพ์
คน ยังใส่ไม่ได้น้ำผึ้งยังไม่ใส่
ผมรบกวนพิมพ์นะครับเรียงให้เป็นระเบียบดีๆหน่อยนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยว
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะวางห้ลายๆพิมพ์แล้วมันจะ
เอาน้ำผึ งใส่ตอนไหน
ใส่หลังจากเติมโปรตีนไหมค่ะน้ำผึ้งน้ำหอม
นะครับ
การใส่นี่เขาจะใส่ไปกี่หยด
ประมาณ 1ช้อน
ค่ะเขาพาใส่อย่างน้ำหอมก็3 หยดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สามหยดอ๋อโอเคเหมาะสม
ค่ะต้องไม่เยอะเกินเพราะว่าเยอะเกิน
หนึ่ง สองโต๊ะ ใช่ครับต้องตากก่อนสมมุติว่าถ้ามันเป็นกาแฟสดกากกาแฟสดเนี่ยเราต้องไปตากก่อนตากให้มันแห้งให้มันความชื้นหายไปก่อน อันนี้คือพวกผมก็ตากเหมือนกันนะครับตาก ให้มันเป็นเม็ด แยกๆก่อนนะครับ
ของพี่ได้ยัง หมดยังพี่ได้ยัง
อันนี้นะครับ
กุญแจรถหายอยู่ไหน
อันนี้ ผสมเรียบร้อย
กุญแจรถ
อันนี้ผสมเรียบร้อย
ครับกำลัง
น้ำผึ้งใส่ยัง
ขออนุญาต
ใส่แล้วครับ
สองบีบยัง
สองบีบแล้วครับ
ฟีโน่
ตอนนี้ก็ลงพิมพ์สิครับ
ขออนุญาตประกาศนะครับเนื่องจากว่า
ลงพิมพ์เลยครับลงพิมพ์เลย
มีคนมาแจ้งว่า กุญแจรถ
ตอนนี้หลังจากส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชมครับ
มอเตอร์ไซค์นะครับหายนะครับฟีโน่
ตอนนี้คุณพี่ที่เข้ามาร่วมงานตรงนี้กำลังจะเทลงพิมพ์แล้วครับ
มีตุ๊กตา
อันนี้ไม่ได้เปิดฝาค่ะอันนี้เปิดฝาแล้ว
<laughs> โอเคครับมองไม่เห็นครับนี่ยังมีคนมาบอก
ตุ๊กตาของเพื่อน นะครับท่านใดนะครับที่เก็บพวงกุญแจรถมอเตอร์ไซค์นะครับฟีโน่นะครับ
กำลังจะบอกว่าให้ขยับให้วาง อันนี้เขียนจำได้อยู่ใช่ไหม
ในพวงกุญแจนั้นนะครับจะมีตุ๊กตานะครับเป็น ของชำร่วยงานแต่งนะครับถ้าท่านใดนะครับ
ได้เผื่อบางคนเขาอยากได้ของตัวเองกลับไปไงเขาวนมาไงเนี่ย
พบเจอหรือว่าพบเห็นนะครับนำส่งที่ผมนะครับที่ประกาศอยู่ด้าน
ใช้เวลาแห้ง
เพราะว่าถ้าอากาศร้อนๆอย่างนี้ก็นานอยู่อะค่ะ
บนของ งานด้าน
นาน
แต่คือถ้าเผื่อมันเริ่มแข็งนิดหน่อยแล้วก็
บนได้นะครับ
อย่างน้อยเวลาประมาณ
ฝาปิดได้ ครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
สบายใจนะครับตรงนี้ที่เราทำกิจกรรมอยู่นะครับ
ครึ่งชั่วโมง
แต่เนี้ยเราทำแผนตรงที่ว่าเราเอาฝามาถ้ามัน
ท่านใดพบเจอนะหรือว่า
พอแห้งเสร็จแล้วปุ๊บกลับไปเย็นนี้
ฝาปิด
มอไซค์ฟีโน่นะครับ
ก็แกะแล้วก็ใช้ได้เลยใช
ใช้งานได้เลยโอ่เคครับท่านผู้ชม
ค่ะได้รอรับไปนะคะใช่
มาส่งมอบให้กับ
ยังเฉลี่ย
มันต้มแล้วมาเทไว้นี่
อะไรนะคะ
เราจะได้รู้ว่า
จานจะผสมกันเหรอคะ
เราวางบนเตาเลย
ใส่หลายอย่างเลยเหรอพี่
เราจะละลายกลีเซอรีนนะครับให้มัน
เดี๋ยวมันจะไม่เซ็ตตัวแบบมันจะเหลวๆหน่อยอะค่ะ
ละลายเป็นน้ำ นะครับ
เอา เอาเต็มๆอะ
ไม่เป็นไรบีบหลายทีก็ได้ลูกจำตัวเลขไว้นะครับ
สองดอกนะ
เลยค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
ทำเลยค่ะ
นะครับ
จะได้เอาไว้ขัดผิว
หลังจากที่ก็ทำแบบสบู่กาแฟเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ง่ายดี
น้อง
ผมมีกาแฟ
แถวนี้เดี๋ยวเราใช้พิมพ์นี้ก็ได้
ให้
พี่ครับ
ค่ะจะได้แกะไป
รบกวนครับ มีอะไรจะถามท่านผู้ชมไหม พูดเลยครับ
ครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนการทำสบู่โปรตีนไหมนะครับท่านใดสนใจก็แวะเวียนเข้ามานะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็คือเรามาจากหน่วยงานก็คือมาจากศูนย์วิทยาศาสตร์มหาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับมาร่วมกิจกรรมกับทางมหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับที่เป็นเครือข่ายคลินิกเทคโนโลยีด้วยกันนะครับก็คือเชิญเข้ามาร่วมกิจกรรมเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับที่ทางหน่วยงานมีนะครับเพื่อถ่ายทอดให้กับทางชุมชนหรือว่าผู้สนใจนะครับได้
ครับ โอเคครับ การจัดกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยในส่วนของพี่จะมีทุกวัน
ในส่วนของตรงนี้จะมีกิจกรรมหมุนเวียนทุกวันอาจจะเป็นหลายเรื่องนะครับไม่ครับผม
หลายเรื่อง โอเคครับแต่วันนี้เป็นเรื่องของสบู่
พรุ่งนี้วันนี้เป็นเรื่องของสบู่นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการทำ
ครับ
เครื่องประดับจากผ้านะครับ
โอเคครับ จนถึงวันที่19เข้ามาร่วมงานได้เลย
ถูกต้องครับใช่ครับ
ครับโอเคครับ
จนถึงวันที่19สามารถเข้ามาร่วมงานนะครับตั้งแต่เช้ายันทุ่ม2 ทุ่ม
ครับโอเคครับขอบพระคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ
นี่ครับ